2493 มี 5 ตังค์ 10 ตังค์ แล้วก็มี 25 สตางค์ 25 สตางค์ 2493 ก็ราคารับซื้อเท่ากัน 25 50 สตางค์ 2493 รับซื้อเหรียญละ 1 บาท เหรียญนี้นะคะ ไม่ค่อยเหลือให้เราเห็นแล้วค่ะ เนื่องจากด้วยที่ว่าเขานำไปทำเป็นหลอมทำเครื่องประดับ เป็นแหวน 93 หลายคนเคยได้ยินใช่ไหมคะ แหวน 93 เนี่ยแหละค่ะ เขาทำจากเหรียญ เขาไม่เป็นสนิมอะเนาะ แล้วก็ทองเหลืองเขาเหลืองวาวสวยค่ะ ก็ได้รับความนิยมนะคะ แต่ตอนนี้ 2493 ไม่มีเหลือละ ก็จะเหลืออยู่ที่มีเห็นทั่วไปก็ 2,500 เขาก็เอาไปทำกันนะ เอาไปใช้กันนะ ทำกำไลข้อมือ ทำสร้อย ทำแหวนอะไรพวกนี้ค่ะ 2,500 นะคะ แต่รวงข้าวใช้ไม่ได้นะคะ รวงข้าวไม่ใช่ทองเหลืองค่ะ ที่ใช้ได้ก็คือดีที่สุดก็ 2493 รองลงมาก็ 2,500 ค่ะ เหรียญ 50 สตางค์ 2493 ป้านาถรับซื้อเหรียญละ 15 บาท เหรียญ 50 สตางค์ 2493 ที่ป้านาถบอกนะคะ เขาจะมีบล็อกพิเศษนะคะ ปกติเนี่ยค่ะ รับซื้อ 15 บาท แต่ถ้าเป็นบล็อกพิเศษนะคะ บล็อกพิเศษคือหมายถึงตัวหนังสือเล็กอะค่ะ ตัวหนังสือเล็กเนี่ยค่ะ ปกตินะคะ รับ 15 บาท แต่ถ้าเป็นตัวหนังสือใหญ่ ตัวหนังสือหนานะคะ ตัวหนาแบบนี้ รับซื้อเหรียญละ 200 ถึง 300 บาท เห็นไหมคะ ตัวหนังสือค่ะ ตัวเลข 50 นะคะ เขาจะไม่เท่ากัน 5 กับ 0 เขาจะไม่เท่ากัน เห็นไหมคะ สังเกตดูอะค่ะ ตัวนี้เขาจะหนากว่า เส้นจะหนากว่านะคะ 50 ตัวนี้จะบาง จะเส้นเล็ก นี่แหละค่ะ ที่มาของ 50 สตางค์ 2493 ตัวหนา ดูตัวเลข 5 กับเลข 0 นะคะ วางนิ่งๆ ให้เห็นชัดๆ ธรรมดารับซื้อ 15 บาท เหรียญนี้ 200 บาทค่ะ 2493 และ 2,500 นะคะ ที่รับซื้อ แล้วจะมีอีกรุ่นหนึ่งค่ะ เหรียญรวงข้าวนะคะ เหรียญ 25 50 ตังค์รวงข้าว มีคนถามป้านาถมาเยอะมากเลย รวงข้าวรับซื้อไหม ราคาเท่าไหร่ ป้านาถบอกเลยนะคะ รวงข้าวไม่ได้รับซื้อค่ะ รวงข้าวเป็นแบบไหนใช่ไหมคะ เดี๋ยวป้านาถเอาให้ดูนะ นี่เลยนะคะ รวงข้าว เนี่ยค่ะ 25 50 สตางค์รวงข้าวนะคะ ไม่รับซื้อนะคะ เนี่ยค่ะ รวงข้าวแบบนี้นะ รวงข้าว 25 ตังค์ พ.ศ. 20 50 ตังค์ พ.ศ. 23 ค่ะ 2523 รวงข้าวนะคะ 50 สตางค์ ไม่รับซื้อค่ะ แลกค่ะ แลกได้เท่าหน้าเหรียญ ถ้าท่านจะแลกนะคะ ถ้าไม่แลกท่านเก็บไว้ก็ได้ค่ะ เก็บสะสมนะคะ แต่ถ้าไม่ใช้แล้ว ไม่ใช้แล้ว ไม่ต้องการแล้ว จะนำมาแลก ป้านาถก็รับแลกให้ แลกให้ป้านาถไม่ได้เอาไปขายนะคะ เพราะยังไงก็ขายไม่ได้อยู่แล้วค่ะ ป้านาถเอาไปคืนกรม เนี่ยค่ะ และเหรียญ20 บาทที่ป้านาถไม่รับซื้อนะคะ ก็รับแลกค่ะ เอาไปคืนกรมนะคะ เพราะกรมเขายังมีปล่อยให้แลกอยู่นะคะ เอาเป็นว่า 2493 รับซื้อ 15 บาท 2,500 รับซื้อ 15 บาท รวงข้าวไม่รับซื้อ